กราบสวัสดีครับวันนี้พวกผมไม่กันใจเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่การสรุปข่าวหลุดนะครับกับตัว POCO F เจ็ด นะครับที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับแน่นอนว่าหลายคนน่าจะได้รู้ได้ทราบสเปคกันแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างผมก็เลยมาทำคลิปสรุปในส่วนส่วนนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับและแน่นอนว่าที่เขาหลุดมาอย่างนี้นะครับคือสเปคที่เรียกได้ว่าโหดจัดประหลัดบอกนะครับแต่ว่าราคาจริงๆผมยังไม่ได้รู้นะเวลาปัจจุบันนี้นะครับว่าตัวราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแน่นอนว่าในวันเปิดตัวคุณผู้ชมจะได้เห็นเลยว่าราคาที่เขาเปิดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่น่าจะมีตัวส่วนลงส่วนลดเหมือนกับตอน POCO F เจ็ด Ultra เปิดใหม่นะครับแน่นอนแล้วว่าเมื่อต้นปีประมาณเดือนมีนานะครับที่ผมได้ไปสิงคโปร์แล้วก็ไลฟ์เปิดตัวให้คุณผู้ชมได้ดูแน่นอนแล้วว่าในเดือนนี้มิถุนายนนี้นะครับผมก็จะมาไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับใครที่อยากดูหลังงานเปิดตัวไลฟ์สดการสรุปนู่นนี่นั่นมาดูได้นะครับผมแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าในไลฟ์นั้นเนี่ยจะมีความพิเศษหน่อยเพราะว่าเราจะแจกตัว POCO F เจ็ด ให้คุณผู้ชมไปเลยฟรีๆหนึ่งคนนะครับกติกาเดี๋ยวผมไล่ฟังตอนท้ายคลิปแล้วกันเอาเป็นว่าสรุปข้อมูลก่อนว่าอันไหนบ้างที่เขาหลุดออกมาหรือตั้งใจหลุดออกมานะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เขาหลุดออกมาให้เลยคือตัว ซี พี ยู นะครับ Snapdragon แปด เอส Gen สี่ นะครับด้วยคำว่า POCO Series F ปกติทั่วไปนะครับผมว่าถ้าให้เราตีราคาจริงๆเนี่ยไม่น่าจะเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับหรือว่าถ้าเกินก็อาจจะเกินนิดหน่อยแต่ถ้าสมมติราคามันต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน จริงๆนะครับบอกได้เลยว่ามันก็จะเป็นตัวที่แบบน่ากลัวมากๆในหนึ่งตัวนะครับสเปคหลุดอย่างอื่นอย่างที่เขาบอกนะครับคือตัวพวกคะแนน AnTuTu อะไรต่างๆนะครับอยู่ที่ สองล้านแปดหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็ในประสิทธิภาพของการ clock speed เนี่ยเขาบอกว่าการใช้ core ในการ clock speed เนี่ยเขาเปิดให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สามจุดกว่าเนี่ยใช้งานได้เต็มที่มากๆเลยนะครับสำหรับตัว Snapdragon แปด เอส Gen สี่ ก็ได้แต่คาดหวังนะครับคุณผู้ชมครับว่าเปิดตัวออกมาเนี่ยจะได้รับการ optimize นู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะเอาไปเล่นเกมจริงๆในการปรับประสิทธิภาพขั้นสูงมันเป็นยังไงแน่นอนแล้วว่าคุณผู้ชมได้ดูคลิปเต็มของผมอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่สองที่เขาหลุดมาก็คือเรื่องของ Performance Engine เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับแล้วก็ระบบระบายความร้อนที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดสำหรับตัว POCO ที่เคยมีมานะครับเรามาเริ่มกันที่ตัว Performance Engine เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนพวกระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับเขาเรียกว่าวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะว่าการเล่นเกมนี้ควรจะจ่ายพลังงานเท่าไหร่การเล่นเกมนั้นควรจะจ่ายพลังงานเท่าไหร่เพื่อที่จะให้ตัวชิป ซี พี ยู เนี่ยได้ทำงานแบบเต็มที่ที่สุดแล้วก็ตัวเกมรันออกมานิ่งแล้วก็มีความเสถียรที่สุดนั่นเองนะครับมาพร้อมกับตัวระบายความร้อนนะครับขนาด หกพัน ตารางมิลลิเมตรแล้วกันนะครับผมที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดแล้วใน POCO ที่เขาให้มาถามว่าทำไมใหญ่ที่สุดนะครับเพราะว่าตัวก่อนหน้านี้เนี่ยให้มาสักประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าบ้างนะครับตอนนี้ให้มา หกพัน เลยก็ถือว่าคุ้มเกินคาดนะครับแล้วก็ตัวระบายความร้อนเนี่ยระบายแบบระบบ ทรี ดี Vapor Chamber นะครับผมก็ลองดูนะครับว่าในการเล่นเกมจริงๆเนี่ยมันจะระบายความร้อนได้ดีจริงๆขนาดนั้นไหมนะครับอย่างที่สามนะครับที่หลุดออกมาคือเรื่องของดีไซน์นะครับถ้าสังเกตดู POCO เอฟ เจ็ด Pro เอฟ เจ็ด Ultra นะครับดีไซน์ด้านหลังก็จะเป็นกล้องกลมๆนะครับแต่ว่าในรอบนี้เขาจะไม่ดีไซน์กล้องกลมแล้วนะครับด้วยการผลิตดีไซน์แบบใหม่นะครับผมเขาทำกล้องให้มันกลายเป็นแนวตั้งนะครับเพื่อที่จะให้ได้ feeling ของมือถือใช้งานแบบไลฟ์สไตล์ไม่ได้ใช้งานแบบเกมจ๋าเลยนะครับผมแล้วก็ในประสิทธิภาพกล้องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นไงบ้างแต่ว่าการที่เราดีไซน์อย่างนั้นเนี่ยหนึ่งคือมันจะช่วยในการจับถือที่ง่ายสองคือเวลาเราจับเข้า shape มือเนี่ยมันจะไม่หลุดง่ายๆนั่นเองนะครับผมก็มารอดูว่าในตอน test เกมจริงๆเนี่ยในเรื่องของ feeling การจับถืออะไรยังไงเนี่ยผมจะพูดยังไงบ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณผู้ชมเคยล้อมาตลอดนะครับคือในเรื่องของขนาดหน้าจอนะที่หลายคนกำลังล้อว่าแบบอะไรนะขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว หกจุดหกเจ็ด นิ้ว รอบนี้พิเศษกว่านั้นคุณเขาไม่ทำ หกจุดหกเจ็ด นิ้วแล้วนะครับรอบนี้นะครับขนาดหน้าจอที่เขาให้มานะครับอยู่ที่ หกจุดแปดสาม นิ้วนะครับหน้าจอเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หนึ่งจุดห้า เค refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับแล้วก็ความสว่างหน้าจออยู่ที่ สามพันสองร้อย nit นั่นเองนะครับแน่นอนแล้วว่าทำให้ในตอนที่ออกไปใช้งานด้านนอกจริงๆเนี่ยหน้าจอจะสว่างจ้ามากๆนะครับมาพร้อมกับกระจกที่เป็น Gorilla Glass เจ็ด ไอ นะครับซึ่งทนทานต่อรอยขีดข่วนแล้วก็การตกกระแทกได้ดีเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับระบบจดจำลายนิ้วมือใต้หน้าจอก็คือสแกนนิ้วใต้จอนะครับเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายนั่นเองนะครับรอบนี้ให้แบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge เก้าสิบ วัตต์ charging นะครับเรียกได้ว่าต่างจากรุ่นพี่นิดๆหน่อยๆนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้มาเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่า fast charge เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ วัตต์แต่ว่าเอาจริงๆนะคุณผู้ชมนะ เก้าสิบ วัตต์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เนี่ยถ้าเอามาชาร์จเทียบกันจริงๆนะระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยไม่ได้ต่างกันถึงหลัก สิบ นาทีเสียด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มารอดูนะครับว่าแบต หกพันห้าร้อย เนี่ยเล่นเกมจริงๆมันจะอึดไม่อึดยังไงนะครับผมแน่นอนแล้วว่าสิ่งที่เขาเคลมมาอีกเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของที่แบตเตอรี่ใหญ่แต่ในเรื่องของ fast charge ด้วยถ้าเอาจากที่หลุดนะเขาบอกว่าชาร์จตั้งแต่ศูนย์ถึงแปดสิบเนี่ยไม่เกินระยะเวลา สามสิบห้า นาทีโดยประมาณนั้นนี่คือข่าวหลุดที่เขาให้มานะครับสุดท้ายเดี๋ยวผมมาสรุปข้อมูลทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังแบบง่ายๆนะครับตัวนี้เนี่ยได้หน้าจอมาเป็น AMOLED นะครับขนาดหน้าจอ หกจุดแปดสาม นิ้วความละเอียดเป็น หนึ่งจุดห้า เค refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ซี พี ยู นะครับเป็นตัว Snapdragon แปด เอส Gen สี่ นะครับผมก็ตัว RAM ROM เนี่ยผมยังไม่ทราบแน่ชัดแต่ว่าสิ่งที่เขาให้มานะครับคือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับให้มา หกพันห้าร้อย พร้อมด้วย fast charge เก้าสิบ วัตต์นะครับราคาเอาจริงๆนะยังไม่อาจทราบได้ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าถ้าให้ผมคาดคะเนไว้เนี่ยถ้าดูจากซีรีส์ POCO เอฟ หก ในปีที่แล้วนะครับก็จะเหลือสักประมาณผมว่าไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน สักหมื่นหมื่นสี่กำลังสวยผมว่าถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปสุดนะก็คือ POCO เอฟ เจ็ด ตัว RAM ROM สูงนะผมว่าไม่น่าจะเกิน หมื่นห้าพัน ตีราคาแบบโดยประมาณเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างและก็อย่างที่ผมได้พูดไว้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับเวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไลฟ์สดพูดคุยหลังจากงานเปิดตัว POCO เอฟ เจ็ด เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะให้ คุณผู้ชมได้เข้ามาคุยกับผม แล้วก็ผมก็จะไปคุยกับคุณผู้ชมนะครับ แน่นอนแล้วว่าในไลฟ์นั้นเนี่ยใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะในไลฟ์นั้นถ้าคุณเข้าไปดูด้วยนะครับผมคุณมีโอกาสที่จะได้รับ POCO F เจ็ด ฟรีๆหนึ่งเครื่องนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะเป็นคนเลือกคนผู้โชคดีคนนั้นด้วยตัวเองนะครับ โดยกติกาง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่คุณเข้ามาดูไลฟ์ผมอยู่พูดคุยกับผมนะครับ พอช่วงท้ายคลิปผมก็จะมีเกมให้คุณผู้ชมเล่นนะครับ ง่ายๆเลยผมก็จะถามคำถามเกี่ยวกับ POCO F เจ็ด สักหนึ่งอย่างนะครับ อย่างเช่น จงบอกข้อดีของ POCO F เจ็ด หรือแบตเตอรี่แล้วก็ fast charge ของ POCO F เจ็ด เป็นเท่าไหร่ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ แล้วคุณผู้ชมก็แค่มีหน้าที่แค่ตอบคำถามในส่วนนั้นนะครับ ตอบคำถามเสร็จ slash ตามด้วยเบอร์โทร และเบอร์โทรเนี่ยห้ามเป็นเลข ศูนย์แปด อะไรอย่างนี้ไม่เอานะฮะเอาเป็นภาษาเขียนก็ได้ หรือเขียนเป็นตัวไทยมาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้แชทนั้นมันขึ้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อทั้งหมดเนี่ยคุณจะได้เป็นคำตอบเบอร์โทรแล้วก็ชื่อนะครับ ในส่วนส่วนนี้มันจะง่ายสำหรับผม แต่ว่าเอาคนที่อยู่ในไลฟ์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจดไว้เลยนะ เวลา ยี่สิบจุดยี่สิบ นะครับ คือสองทุ่มยี่สิบเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ดูนะครับ เสร็จเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าถ้าเข้ามาดูมีสิทธิ์ลุ้น POCO F เจ็ด หนึ่ง เครื่องฟรีๆนั่นเองนะครับผม ใครที่ได้ของรางวัลที่ผมแคปได้นะ ผมจะโทรไปในไลฟ์นั้นเลยนะครับ เพื่อที่จะยืนยันข้อมูลว่าเขาคนนั้นได้รับของจริงๆไหมนั่นเองนะครับผมนี่ก็น่าจะเป็นสรุปข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับตัว POCO F เจ็ด ที่สเปคหลุดออกมานะครับและแน่นอนแล้วว่าคลิปรีวิวก็น่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนรีวิวเต็มจริงๆดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง